สวัสดีครับผมพี่น้องชาว Zone4 Extreme วันนี้เราจะมาแนะนำกิจกรรมใหม่นะครับผมของเกม Zone4 นะครับผมชื่อว่า Zone4 Extreme สงกรานต์ Festival รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชม รายละเอียดและข้อมูลทั้งหมดกันได้เลยครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของกิจกรรม สงกรานต์กับเกม Zone4 Extreme นะครับผม เป็นกิจกรรมสะสมคูปองครบตามกำหนดแลกรับชุดสงกรานต์ฟรีไปเลยนะครับผม โดยรายละเอียดกิจกรรมเป็นการให้รวบรวมไอเทมนะครับผมเพื่อจะนำไปแลก ชุดเซตต่างๆนะครับผมจากกิจกรรมสงกรานต์นะครับผม โดยไอเทมแต่ละอย่างก็จะ status แตกต่างกันไปนะครับผม โดยมีไอเทม เป็นสมุดสงกรานต์นะครับผมจะมี2รูปแบบนะครับผมคือหาได้จาก ไข่สงกรานต์นะครับผมซึ่งจะแลกเปลี่ยนเดลได้นะครับผม หรือถ้าไม่อยาก เปิดไข่หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็ให้ออนไลน์ครบ 5 ชั่วโมงนะครับผมจะสุ่มรับ 1-2 ใบนะครับผมในแต่ละวันแต่จะไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ เอาละแล้วก็ ต่อไปครับคูปองสีฟ้า เป็นสงกรานต์คูปองบุ๊ก จะแลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับผม คูปองสีแดงนี้นะครับผมจะเป็นคูปองจากกิจกรรม PVP นะครับผม ก็จะสุ่มได้การได้รับโดยจะ1เกมสามารถได้รับสูงสุด2ใบนะครับ คูปองต่อไปครับ Light Blue คูปองสามารถได้จากกิจกรรมเป่ายิงฉุบในเกมนั่นเอง คูปองสีเขียวหาได้จากตู้โยกนะครับผมจะมีโอกาสได้รับสูงสุด3ใบเลย แล้วก็ไข่สงกรานต์ นะครับผมก็จะได้สุ่มรับ costume นะครับผม จากกิจกรรมสงกรานต์ที่เดียวกัน นี่ครับผมหน้าตากิจกรรมเป่ายิงฉุบนะครับผม โดยที่ถ้าชนะติดต่อกัน1ครั้งจะได้เป็นยา เลือด HP นะครับผม15 ขวด น้ำยาปั๊มมานา5 ขวดนะครับผม ชนะ3ครั้งก็ได้เป็นหนังไฮนะครับผม ชนะครั้งที่4จะได้เป็นคูปองไลท์บูนะครับผมชนะครั้งที่5ได้กล่องสุ่ม สุ่มหินบวก2ถึงบวก5 3ใบนะครับผม ชนะ6ครั้งได้ คูปอง Light Blue 3ใบนะครับผม ชนะ7ครั้งจะได้เป็นหนัง Legend นะครับผม6ชิ้น ชนะ8ครั้งก็ได้เป็น คูปอง Light Blue 5ใบนะครับผม ชนะติดต่อกัน9ครั้งได้ใบบวก skill 6ใบ ชนะติดต่อกัน10ครั้งจะได้คูปอง10ใบนะครับ11ครั้งก็ได้เป็นใบกันแตะ2ใบ ชนะ12ครั้งได้ คูปอง15ใบนะครับผม ชนะ13ครั้งได้เป็นไข่ Happy Egg นะครับผมหรือไข่ม่วงนะครับผมจำนวน11ใบ14ครั้งได้เป็นเบ็ด3หัวนะครับผม7อันด้วยกัน15ครั้งจะได้เป็นกล่องสุ่มหินบวก10ถึงบวก15จำนวน7ชิ้น ชนะ15ครั้งจะได้เป็นใบบวก untouch นะครับผม defense 10ใบ17ครั้งจะได้เป็นอบคิ้วนะครับผมหรือว่ากล่องสุ่มหินนะครับผม ได้สุ่มสูงสุดถึง15นะครับผมตอนนี้18ครั้งจะได้เป็นสวัสด3หัวนะครับผม75ชิ้นครับ แล้วก็ ถ้าติดต่อกันถึง19ครั้งจะได้เป็น ใบบวก untouch นะครับผม Attack Score คูณ20นะครับผมหรือ20ใบ และรางวัลสูงสุดครับชนะติดต่อกัน20ครั้งที่ได้เป็นหน้ากากมังกรนะครับผม นี่ครับหน้าตาคูปองกิจกรรมที่ว่าคูปองสายฟรีนะครับผมต้องออนไลน์ครบ 7-5 ชั่วโมงนะครับผม ได้สุ่มรับ1-2ใบขึ้นไป นี่ครับหน้าตาตู้โยก ก็จะมีโอกาสได้รับ ปืนนะครับผมปืนฉีดน้ำนะครับผมสีม่วงกับสีน้ำเงินนะครับ และนี่ครับหน้าตาของ NPC ที่เราใช้แลกคูปอง กิจกรรม PVP นะครับผมเห็นไหมคูปองสีแดงนะครับผมใช้20ไปกับเงิน1 M ก็ได้รับเสื้อสงกรานต์ไปเลย หรือจะแลกเป็นเสื้อสงกรานต์ก็ได้นะครับผม สำหรับจำนวนไอเทมที่นำมาแลกนะครับผม นี่ครับคูปองสีแดง20ใบจะได้เป็นเสื้อกางเกงนะครับ คูปอง Light Blue 50ใบ กับสงกรานต์คูปองนะครับผมอย่างละ50ใบกับเงิน 5M จะได้เป็น เสื้อบิกินี่นะครับผม แต่ตัวผู้ชายได้เป็น เสื้อลายสักนะครับ สำหรับ ใบต่อไปกลายเป็นอาจจะเป็น กางเกง ลายม้าลายนะครับผมสำหรับตัวละครหญิงก็ได้เป็น กางเกงว่ายน้ำนะครับผมไอชุดว่ายน้ำนะครับผม แล้วก็คูปอง100ใบใช้เป็นคูปองเขียวนะครับผม10ใบแล้วก็ คูปองสงกรานต์100ใบกับเงิน 20M นะครับ ไอเทมที่รับจากกิจกรรมก็จะมี status ตามนี้เลยครับ โอเค ก็รายละเอียดเป็นตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้ท้ายคลิปนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีแรกกันเลยครับ ครับผมก็สำหรับ NPC ที่เราจะแลกไอเทมสงกรานต์กันนะครับผมให้กดตัว M ดูนะครับผมไม่ใช่ดิ ขอโทษนะครับผมให้กด ปุ่มอะไรนะไม่แน่ใจไม่เป็นไร โทษนะครับ โอเคไม่เป็นไรก็ถ้าเราอยู่ตรงน้ำพุบริเวณ ทาวนะครับผมให้เดินลงมาเลยครับ นี่ครับในเกมมันจะเจอน้ำพุสวยๆนะครับผมเดินตรงขึ้นมาครับ นี่ครับหน้าตาของ NPC ที่เราใช้เทพกิจกรรม สงกรานต์นะครับผมชื่อมิเชลนะครับผมสไตเดอร์นะครับผม นี่ครับผมรายละเอียดไอเทมที่ต้องแลกมีดังนี้เลย โอเคก็ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ